สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมวัวตัวผู้ครับเป็นกำแพงแสนนะครับ ท่านใดที่กำลังหาสายเนื้อสายขุนหรือว่าเอาไปคุมฝูง ตัวนี้ก็ เป็นอีกตัวครับที่น่าสนใจครับตัวนี้ครับ ก็คือว่าโครงสร้างดีครับ ชีทกระชับดี แผ่นหลังตรงดูท้ายท้ายใหญ่ครับ สูงเกือบเกือบร้อยสี่สิบเลยครับร้อยสามสิบห้าบวกครับ กำแพงแสนครับตัวนี้ครับมีคะแนนแน่นอนครับมีคะแนนครับ โอ้ใหญ่ครับ หนุ่มกำลังที่จะคึกเลยครับเอาไปฝึกครับนี่ นี่ครับ โอ้ยืนนี้หล่อเลยครับ แผ่นเส้นหลังนี่ตรงเลยครับ ชีสสี่สิบห้าองศาแข้งขากีบเท้าสวยครับตัวนี้ อืม ตัวนี้ครับมีคะแนนครับเดี๋ยวเรามาชมกันก่อนครับขาตกขาถอนไม่มีครับ ลำตัวยาวโครงสร้างดีหนาเนื้อแน่นแน่น ตัวนี้เปิดไว้ที่ห้าสิบคะแนนนะครับห้าสิบคะแนน นี่ ห้าสิบคะแนนครับดูครับเดี๋ยวให้เดินก่อนเอา เดิน ยืนยืนรอ เร็ว นี่ครับ เชื่องเลยครับไม่ค่อยจะตื่นเท่าไหร่ กระดูกใหญ่มากครับ หน้าก็รอครับ แสดงความเป็นตัวผู้ได้ชัดเจนครับตัวนี้ หน้าเป็นมิตรกับคนเลี้ยงอยู่ครับ นี่ครับ ห้าสิบคะแนน สายขุนหรือเอาไปคุมฝูงก็ได้ครับนี่ ท้ายเกือบสูงเกือบร้อยสี่สิบแล้วครับตัวใหญ่ครับมาดูตัวจริงครับกระดูกก็ใหญ่ด้วย ดูลักษณะเหมือนจะแม่นด้วยนะครับนี่ ขึ้นทับตัวเมียนี่แม่นแน่นอน อืม ตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่สูงครับ ตัววัวอยู่ที่ต่ำ เน้นมาดูตัวจริงครับ อายุเกือบสองขวบแล้วครับนี่สองขวบกว่าเลยครับ ยืนรอเลยครับตัวนี้ นี่ครับท่านใดที่เข้าแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับแล้วก็ช่อง แล้วก็เพจนะครับเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับ YouTube ก็เหมือนกันนะครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ